สวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ย <laughs> คุณตา ดูวันนี้สองสาวพาชมบรรยากาศฝนตกนะคะฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยโอ้ย ไปไหนไม่ได้ดูถนนทางเลยดูตรงตรงนั้นนะมืดเลยแบบ ในเมืองจะตกหนักแค่ไหนนะ ว้าวตอนนี้เราจะมาเอาขนม <laughs> ซึ่งเราอุดหนุนขนมยูทูบเบอร์ ทำอาชีพเสริมนะคะ ซึ่งเราก็ได้อุดหนุนนั่นก็คือพี่หอมหนุ่มนะคะแล้วอีกอย่างก็คือมาซื้อของด้วยอ่า ก็เลยลงทุนกันมาถึงกระเต่านะคะ โอเคตอนนี้พี่หอมหนุ่มอยู่ตรงไหนไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราจะโทรหา สองสาวนี่ก็คืออยู่บ้าน คิดนู่นคิดนี่ดูโทรศัพท์แล้วก็ อยากกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ มันอยู่ที่กระเต่าอะ <laughs> ต้องมาซื้ออะบ้านกวางไม่มีอ่ะเออ ก็เลยต้องลงทุนออกมาถึงกระเต่านั่นเอง เราจะซื้อร้านไหนดีอะ ใครมีวะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้นะสิ เอาฉันไม่เก่งเขามีอยู่ ห่อมะม่วงเอาไปฝากป้า โอเคเราจะจอดซื้อค่ะ บรรยากาศฝนตกคนก็แบบรู้สึกเหมือนแบบ พลังไม่เต็มอ่ะเหมือนไม่ได้ออกไปไหนอ่ะ ได้แบบ นอนบ้างดูโทรศัพท์บ้างจนปวดหัวนะคะก็นี่ วันนี้พาออกบ้านค่ะพี่ๆไม่ได้เห็นกันหลายวันเลยโอเคจะไปซื้อก่อนเนาะต้องไปออกไปไหมออกไปเนาะ
ได้ไม่ก็ได้
ดูฝนสิพี่ๆมันเป็นผลที่แบบคนไม่อยากออกบ้านอ่ะอยากอยู่แต่บ้านแล้วก็ห่มผ้าแล้วก็นอนอะไรเงี้ย ตกทั้งวันเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ จะไปสวนกันค่ะจะไปสวนนะคะ โอ้โห เวลานี้ฝนตกทุกวันแบบนี้ ผักต้องสวยงามแน่เลย ไม่อยากไว้เต้ไว้น่ะ
อยากที่จะรู้
อยากไว้เต้ไว้น่ะ
ต้องเดินแบบสโลว์
เดินช้าๆไงฟิลมันแบบต้องเดินช้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าฝนตกมันต้องเดินช้าๆเดี๋ยวเออ อันกางเกงมันก็เลอะอัน
ยาวด้วยกางเกงยาวด้วย
หล่มมันก็กะ <laughs> ไป
อ๋อเดินช้าๆเนี่ยลืม
เลย เดินช้าๆ
เห็นแบบนี้
โลดูเฮ้ยเสียงเสียงกรอบมันอะอุ้ย <laughs> เสียงไม่กรอบเดี๋ยวหักไม่ได้
เสียงฝน
เสียงฝนโอ้โหเสียถั่ว น่ากินมากเลยก็ใส่น้อย <laughs> ก็ใส่น้อยเนี่ยโอเคเลยนะ
ใช่เอาแล้วไม่ใช่โฆษณาเราทำอะไรล่ะตอนเนี้ย
ว้าว อืมกรอบๆเลยอ่ะ
กินสดๆล้างน้ำฝน
ก็จะกินเนี่ยล้างน้ำฝน
<laughs>
เดี๋ยวเราให้มันแบบเปียกๆก่อน
ล้างอยู่ ดูฝนแค่เนี้ย
ก็แป๊บสิเนี่ยเหอะมันหยดลงมา
สดจริง
อะไร
อนามัยอ่ะ
อืม อร่อยสดหวาน
ตอนนี้คือขาคือแบบจุ่มน้ำดินแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
เดี๋ยวมันก็ออกหอ
พอคือไรอ๋อ
ถ้าเป็นน้ำฝนแบบเนี้ย มันจะแบบคันๆแพ้ไง
ถ้ามันแพ้อืมถ้ามันแพ้
บุพงแพ้นะ
แม่ก็แพ้
ขนาดอันอันนี้เขาผงซักฟอกอะยังแพ้
มาก
เอ้ยไม่พูดเดี๋ยวมันเหมือนลูกคุณหนูกันไป
ไอ้ก็ ลูกคุณหนู
ไม่ใช่ แค่ ถ้าบางครั้งอะเรา อันมือเราคันๆอะไรมาสักอย่างอะมันก็จะแพ้จากตรงนู้นไปอะ
อ่า
อืมถ้าขาก็แช่น้ำ อันนี้ก็ มันจะแพ้แต่ว่ามันไม่แพ้ทั้งทั้งขานะมันจะแพ้ตรงร่องร่องขา
ลองแต่
นิดเดียวอะไรเงี้ยคันๆนิดนึงใครเคยเป็นบ้าง ก็คงเป็นตลอดเลย
หนูไม่เคยเป็นก็เลยไม่รู้
โอ้
แรงเริ่มแรงแล้วเด้อ
ได้แล้วน้องเพลงเนี่ย
ได้ก็ได้เพราะมันยาวนะ
ได้ไม่ได้ก็ผมตกหนักแล้วได้ไหมสอง ก็ทำนิดนิดนิดนี่ก่อนนะตาคอแล้วก็
พอแล้วแหละ
โอ้ถั่วเยอะมาก ได้ ที่เป็นนะ
ดูผักบุ้งก็สดงาม
ฝากบุ้ง กันนะ กันนะคะ ออกมาเลย ออกไปเลย
เอาไปเลย
ไปนี่เลยเออ ฝนตกน้ำท่วมไปเห็นไหมพี่ น้ำท่วม น้ำท่วมบ้านน้องเหนือ อืมใครอยากนอนในห้องน้ำชั้นละสี่ชั้นละสี่สิบห้าลูก <laughs> ชอบแซบแซบนะคะตอนนี้ อันนี้นี่ ผัดแล้วนะผัดผัดไม่ใช่คั่วเหรอ
ตำเอาคั่วใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่คั่วมาเอา
เพราะว่าหอมอะไรหอมพริก
หอมพริกไง โอ้ย ทำไมมันเสียงดังอย่างนี้
อุ้ยพี่ฟองหน้าเนียนนะเนี่ยทำอะไรมาเนี่ย
แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ ขายของออนไลน์ <coughs> ตอนนี้ ตอนนี้ขายอันนั้นไง ขายแป้งไง ก็เลยหน้าเนียนถ้าไม่ขายทีไรก็หน้าก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมโทรมเหมือนเดิม
อันนี้คือใช้ใช่ไหม
ใช้ไง <laughs> ถ้าไม่ได้ใช้อะไรก็หน้าก็ไม่ดีงั้นนะ โอ้มันหัวใจลง ปากตก ตกค่ะ เนี่ย <laughs> พริกสิบห้าลูกปกติพริกบ้านวัวฟองจะเผ็ดมากๆ พริกเมืองไทยพริกเมืองไทยอย่างที่คุณแม่พูดนะคะคุณแม่ตอนคุณแม่นี่อะไรก็เมืองไทยบ้างอะไรก็พม่าบ้างอะไรเงี้ย จะบอกว่าอันนี้เป็นพริกจากพม่าอันนี้พริกจากเมืองไทยอะไรเงี้ยชอบชอบพูดว่าเป็นเมืองเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะพูดเอา
ไม่แน่ใจอ่ะ คุณแม่ชอบพูดอ่ะขนาดโคกอ่ะเนาะ ขนาดโคกอ่ะ ถ้าแบบว่ามีเพื่อนๆมาที่บ้านนะเทโค้กให้เพื่อนแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นโค้กเมืองไทยอร่อยนะจริงๆอ่ะตัวหนังสือพม่าเต็มเลยอ่ะยังบอกว่าโค้กเมืองไทยคิดดู
น้ำโค้กน้ำ
<laughs> จริงๆมันก็เป็นโค้กที่เนี่ยนั่นแหละ
มันเป็นฝาเหลืองเขาก็เลย
เออ ติดปากอ่ะติดปากคุณแม่จะติดปากมากๆอะไรก็ อันนี้ เมืองไทยนะอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่เลย <laughs> อันนี้เราจะใส่น้ำตาลค่ะพี่ๆเพราะว่า เราไม่มีน้ำตาลปี๊บทั้งๆที่เราไปซื้อของนะเมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อมา
อุ้ยเรายังไม่บอกให้ทำอะไร
อ๋อลืมเลย เรามาทำขนมจีนตำขนมจีนนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่เล็กแซ่บเล็กน้อยน้อย
นัวนัวนัว
อันนี้แหละที่ทำให้เข้าในห้องน้ำ ออกไม่ได้
เขากันดี
<laughs> นี่เราไปซื้ออันนี้ค่ะไปซื้อจากกระเต่าเลยนะคะเพราะว่าบ้านกวางไม่มีอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินกันมั้งไม่รู้อะ ทำไมไม่มี แต่เราก็ต้องลงทุนไปซื้อนะคะนั่นก็คือน้ำปลาร้านั่นเอง เราไปซื้อน้ำปลาร้าแต่ว่าลืมน้ำตาลปี๊บ จริงเราคนซื้อนะ อันนี้เราใส่หมดแล้วใช่ไหม ถ้าใส่หมดเราก็จะใส่อันนี้หนูว้าว โอ้โห นัวๆนะคะ โอ
ปลาร้าใส่เยอะมาก
้ น่ากินมากเลย ใส่อีก ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้า ต้มไว้นั่น เราจะใส่มะขามเปียกด้วย นิดนึง เยอะเลยแหละไม่ใช่นิด อร่อยยั่วๆตอนฝนตกข้อแค่ข้อแค่ <laughs> เสียงฝนข้อแค่ข้อแค่ <laughs> แป๊บนะ ว้าว เราจะทำการใส่ ขนมจีนลงไปแล้วนะคะ ว้าว วิเราก็ไม่ตัดเนาะปล่อยมัน ตำๆก็ได้ ว้าว ทำไมหน้าตาไม่ค่อยได้กินเหมือนใน ในอันนั้นเลยวะ
ในโป๊ก
อืม อืม อืมนัว ไม่ใช่คือปกติมันมันต้องน่ากินไง
อันนี้ไม่น่ากินแต่ว่าอร่อย
อร่อย
กินแล้วอร่อย
น่ากินอยู่นะน่ากินอยู่นะดูไหมเห็นไหม
อืม ถ้าอันน่ากินบางทีมันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมนี่อร่อยมากเลยค่ะ ว้าว เพราะว่าเครื่องมันไม่ครบนะคะก็เลย อืม เลยหน้าตาไม่ค่อยหน้าตาดีเท่าไหร่ อือหือ อื้อหือ ยั่วน้ำลายน้องเหมยมาก เป็นไงแซ่บไหม
อืม
แต่ว่าแซ่บมากเลยอะ
นัวมาก แซ่บจริง
เผ็ดเหรอ
ผม
อร่อยอื้อหือ สองสาวกินยั่วค่ะ นานๆทีกินยั่วนะคะไม่ว่ากันเนาะ
อร่อยมาก
ว้าว เผ็ดมากเลย พริกบ้านน้องบัวฟองนี่เผ็ด แรกๆกินก็ไม่แซ่บหรอกพอกินไปกินมาแซ่บอีหลี ไม่ใช่แซ่บอย่างเดียว โคตรเผ็ด วันนี้เป็นของกินของ อาชีพใหม่ของยูทูบเบอร์นะคะนี่ ว้าวน่าทานมากเลยอ่ะแค่เห็นในที่เขาถ่ายลงคือแบบน่ากินมาก ก็เลยอุดหนุนพี่เขานะคะนี่ ขนมขนม
โดนัท
อีสักก็
โดนัทยังมีรู
โดนัท ไม่มีรู
อ่า
<laughs> มันตัน
แล้วเมื่อไรยูจะมีใจไม่ใช่ละ
อันนี้คือรสอัน ผลไม้อันนั้นอะ
ปีโป้
ผมใจผลไม้ เออมันใช่นั่นเนาะ เป็นใส่พิซซ่า อืม หอมหวาน อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้โม้นะ ไม่ใช่ว่าแบบ อ่ะโม้แบบเนี้ยอันนี้คือของความจริงอะ <laughs> หนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งพันจัดเองอะหนึ่งพันจัดก็ประมาณถ้าตอนนี้ตีเป็นเงินไทยหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งแสนก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทสิบบาทกว่าๆเองนะเนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะพี่ เพราะว่า ตอนนี้เงินพม่ามันแบบอ่อนมากเลยอะอ่อนมากเลยเขาบอกว่า เงินพม่า เอ่อแบงค์สองหมื่นจัดอาจจะออกมาแล้วก็ แบงค์หนึ่งหมื่นจัดเนี่ย เขาจะจะหายไปเลยแบบ จะแบบว่าเขาไม่ใช้เลยอะ เขาบอกว่าถ้าสองหมื่นจัดออกมาคือเขาไม่ใช้เงิน หนึ่งหมื่นจัดเลยก็เลยบอกโอ้โห ที่เรามีเยอะๆเราต้องไปใช้เยอะๆ <laughs> มีตรงไหนก่อนนะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ก็คนอื่นนี่เขาจะแบบว่า นั่นนิดหนึ่งนะถ้าเขาแบบไม่ใช้แล้วอ่ะมันจะแบบ เสียใจนิดหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับบัวฟองคือแบบ มันไม่มีไง <laughs> ไม่มีไงก็แบบเออไม่มีการเสียใจอะไรเท่าไหร่หรอกก็ อ่ะมีนิดๆหน่อยๆก็เก็บใช้ไปใช้ไปวันๆนี่แหละกลัวเขาเขาไม่ใช้นะคะก็เลย
รีบใส่
ซื้อกิน รีบใช้ค่ะ
ไม่ใช่แล้วเลยพออ่าง
<laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่ออกวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้ก็พรุ่งนี้วันที่หนึ่งจะออกแบงค์สองหมื่นจัดนะคะ มาดูกันว่าจะหน้าตาจะเป็นแบบไหน จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อแบงค์สองหมื่นจัดออกมา
เกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดแบบเราไม่มีเวลา
ไม่รู้นะ ต้องรอดู เขาบอกว่าถ้าเงินสองหมื่นจัดออกมาเนี่ย ค่าเงินพม่าเนี่ยจะเหมือนเงินลาวอะ
รอ
ซึ่งตอนนี้ ขนาดเล็กๆน้อยๆหมื่นจัดแบบนี้น้องยังเสียดายมากเลยอะ เงินอะเนาะ สำหรับถ้าคนมีเยอะๆเนี่ยน่าจะเสียดาย มากๆอะเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องขายของก็คือต้องเอาเงินไทยอย่างเดียวอะเพราะว่าเราซื้อจากไทยมาใช่ไหมพอมาขายที่นี่ก็เอาเงินไทยอย่างเดียวนะคะเงินพม่าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ถ้าเอาก็คือคิดแพงนิดนึง นี่คือ เป็น อะไรนะ
สตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่
แยม แยม อืมมีความนุ่มมากๆนะนี่ค่ะนะ อืมเหมือนเค้กเลยอ่ะ อร่อย อืม อร่อย อืมอะไรแบบไม่ไม่เหมือนกันเลย <laughs> ไม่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 เหมือนกันสักอย่างเลย อันนี้ช็อกโกแลตเปล่า อืม อร่อยนะเนี่ย พี่ๆ หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เชียงตุงใครอยากกินนะ สั่งได้นี่ ถ้าเยอะพี่เขาส่งถึงบ้านนะ แต่ว่าอันนี้แค่ประมาณห้ากล่องก็ เราไปเอาถึงบ้านเขาได้ เพราะว่าเขาทำทุกวันตอนนี้ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ได้เห็นบรรยากาศสองสาว พาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ของหวานตามด้วยของคาว เฮ้ย กินน้ำก่อนนะจ๊ะ